สบายดี LT Vision จำปาสัก หก เดือนแรก มูลค่าการค้าพุ่ง สี่ร้อยสามสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับ ท่านดอกเตอร์บุญยเดชทองสวัสดิ์ หัวหน้าแผนกอุตสาหกรรมและการค้าแขวงจำปาสัก ได้กล่าวในการประชุม เชื่อมโยงการค้าระหว่างแขวงภาคกลางและภาคใต้ของสปป.ลาว กับนครดานังของเวียดนามครับ ว่าในภาพรวมของแขวงจำปาสัก มีธุรกิจที่จดทะเบียนทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบสาม หน่วย มูลค่าการลงทุนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าสิบแปด พันล้านกีบ มีโรงงานอุตสาหกรรมและหัตถกรรม หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า แห่ง มูลค่าการลงทุนประมาณ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ พันล้านกีบ และมีเขตอุตสาหกรรม สาม เขต ประกอบด้วย เขตอุตสาหกรรมเชื่อมระหว่างเมืองบาเจียเจริญสุข และเมืองปทุมพร เขตอุตสาหกรรมหลัก สิบสอง เมืองโพนทอง และเขตอุตสาหกรรมหลัก สามสิบ เมืองชนะสมบูรณ์ มุ่งเน้นการส่งเสริมการผลิตภายในสปป.ลาว ให้มีความเข้มแข็ง พร้อมที่จะเชื่อมโยงทั้งในระดับภูมิภาคและสากล ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แขวงจำปาสักครับ มีมูลค่าการค้ากับต่างประเทศรวม สี่ร้อยสามสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบเอ็ด เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือคิดเป็นร้อยละ หกสิบแปด ของแผนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้ดุลการค้าประมาณ เก้าสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากการส่งออกสินค้า เช่น กาแฟ ยางพารา และมันสำปะหลัง โดยรายละเอียดมูลค่าการส่งออกและการนำเข้าสินค้ามีดังนี้ครับ การส่งออกมีมูลค่าประมาณ สองร้อยยี่สิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าสิบแปด เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่ ของแผนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สินค้าส่งออกสำคัญได้แก่สินค้าการเกษตร พืชภายใต้โครงการเกษตร พันธสัญญา หรือ Contract Farming และผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมแปรรูป ประเทศส่งออกหลักได้แก่ ไทย จีน เวียดนาม เบลเยียม เย ญี่ปุ่น เยอรมนี และกัมพูชา การนำเข้ามีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบเอ็ด เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือคิดเป็นร้อยละ หกสิบ ของแผนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สินค้านำเข้าได้แก่ น้ำมันเชื้อเพลิง ยานพาหนะ และอะไหล่ สินค้าอุปโภคบริโภค และอุปกรณ์ก่อสร้าง ประเทศนำเข้าหลักได้แก่ไทย จีน ญี่ปุ่น สิงคโปร์ บราซิล สเปน อินเดีย เยอรมนี และเวียดนาม นอกจากนี้ครับแขวงจำปาสักยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาตลาดภายในประเทศเพื่อสร้างการเจริญเติบโตและความยั่งยืนทางเศรษฐกิจโดยการส่งเสริมการผลิตสินค้าให้มีคุณภาพเพื่อลดการนำเข้ามุ่งเน้นการก่อตั้งโรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปผลิตภัณฑ์การเกษตรและผลิตสินค้าต่างๆเช่นชิ้นส่วนอะไหล่เครื่องจักรที่ใช้ในการเกษตรปุ๋ยชีวภาพและยารักษาโรครวมถึงส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ขนาดใหญ่และสัตว์ปีกขณะเดียวกันครับก็นำเข้าเฉพาะสินค้าที่จำเป็นเช่นน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องจักรและอุปกรณ์ในการผลิตที่ทันสมัยอีกทั้งลดการนำเข้าสินค้าทางการเกษตรอาหารเครื่องใช้สอยที่ไม่จำเป็นที่แขวงสามารถผลิตเองได้และมุ่งเน้นการส่งเสริมสินค้าหนึ่งเมืองหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือ โอ ดอป และการจัดตั้งสหกรณ์การผลิตสหกรณ์การเกษตรและกลุ่มการผลิตสินค้าต่างๆภายในแขวง แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี